เลี้ยวสามคอง ฉันบินได้แล้ว ไว้เจอกันนะ ฉันทำได้แล้ว ขอให้สนุกนะคะ อุ๊ยชุดว่ายน้ำของคุณสวยจังเลย แต่ก็ยินดีต้อนรับนะคะ เฮ้เพื่อนๆ ดูสิว่าฉันมีอะไร มันคือบลัชออนนะ <laughs> เริ่มจากทาสีทองบนตลับบลัชออน ตามด้วยติดเพชรพลอยเทียมและกระดุมสวยๆลงไป จากนั้นติดตลับบลัชออนที่ตรงกลางชุดว่ายน้ำขอหน่อยได้ปะอุ๊ยขอบใจนะ
Wow.
ส่วนฉันก็เอาอายแชโดว์มาจ้าเธอจ๋าสาวๆก็ได้เอาเครื่องสำอางที่แอบเอาเข้ามาออกมา นั่นมันอะไรกันนะเครื่องสำอางอย่างนั้นหรือระวังตัวเอาไว้ให้ดีๆเถอะ ฉันจะไม่ยอมให้พวกเธอแหกกฎของสวนน้ำแห่งนี้หรอกนะอายายนั่นไงเจ้าหน้าที่มาแล้ว รีบเผ่นกันเถอะเร็วๆอ๋อเธอมีน้ำยาลบเครื่องสำอางหรือระวังตัวเอาไว้ให้ดีๆเถอะอุ๊ยเธอเข้ามาใกล้แล้วเร่งฝีเท้าเร็วเข้าเร็วๆหยุดนะหยุด อ๋อฉันว่าเราพากันหนีพ้นแล้วล่ะ จับได้แล้ว ไม่นะไม่หน้าฉันเละตุ้มเป๊ะไปหมดเลย <laughs> ระเบิดไมเซล่า เข้าเป้าอย่างจัง <laughs> ยอมแพ้กันหรือยังเฮ้ไม่มีทางที่จะหนีฉันพ้นหรอกนะ นี่คือบทลงโทษ พวกเธอจะต้องมาเป็นผู้ช่วยของฉัน โอเค เราก็จะดูที่นี่ด้วยกันนะพวกเอ๋ย <laughs> มารีบตามฉันมาเร็ว เราจะแอบเอาเครื่องสำอางเข้าไปได้ยังไงกันนะ
Hmm. Oh.
นึกออกแล้ว งั้นก็ซ่อนไว้ที่ผ้าโขกหัวก็แล้วกัน <laughs> ดีเลยดีเลย มาตามเสียงมานะ
Ah. Ah.
นี่ค่ะตั๋วของฉันค่ะ เรากำลังเล่นเกมกันอยู่นะ <laughs> ทางไหน ทางนี้ สองคนนั้นทำสำเร็จ
Ah. Hmm.
ไหนๆฉันขอลองบ้างดีกว่า แปะเทปเครื่องสำอางเอาไว้แล้วก็ลุย ทางไหนทางไหน ทางนี้ทางนี้จริงเหรอ
Hmm. Oh.
ทางไหน ทางนี้ ฮ่าฮ่าฮ่าคิดว่าจะหลอกฉันได้อย่างนั้นเหรอฮะ เธอคิดผิดแล้วล่ะแม่หนูเอ้ย ฉันก็จะใช้แก้วนี้แหละเป็นที่ใส่เครื่องสำอาง ระบายจุดสีแดงและสีม่วงที่ด้านในของแก้วพลาสติก จากนั้นก็ทาสีม่วงให้ดูเหมือนสมูทตี้ ปั้นดินเบาให้ดูเหมือนวิปครีม เจาะรูแล้วนำไปติดไว้บนแก้ว จากนั้นก็ตกแต่งอายไลเนอร์ให้ดูเหมือนหลอด ใส่เครื่องสำอางลงไปในแก้ว ปิดฝาแล้วเสียบหลอดอายไลเนอร์ลงไป
Hmm.
มันก็น่าจะ work อยู่นะ ขอฉันเข้าไปหน่อยได้ไหมคะ แก้วเปล่านะคะ <laughs> คุณจะลองเช็คดูก็ได้นะคะ ไหนขอดูหน่อยสิ มันก็ไม่มีอะไรเลยนี่นาอายฉันรีบเพ่นดีกว่า เฮ้นี่น้องสาว ดูนี่ให้ดีๆนะ รองเท้าแตะอย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่รองเท้าแตะธรรมดาธรรมดาเด้อ ติดกระดาษโฟมบนรองเท้าแตะ แล้วติดตลับไฮไลท์รูปหัวใจลงไป มาทาไฮไลท์กันหน่อยสิ ว้าวเจ๋งสุดๆเลยอะ อุ้ยไอเดียดีเลิศเธอจ๋า
Hmm.
งั้นฉันเอามั่งดีกว่า พันเทปให้เยอะๆไปเลย ยินดีต้อนรับนะคะ
Wow.
โอ้ยรองเท้าคุณสวยจังเลยค่ะ เชิญเข้ามาด้านในได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ นั่นอะไรน่ะ บลัชออนเหรอ กระจกด้วย ห้ามเอาเครื่องสำอางเข้าไปในนี้ คุณเข้าไปไม่ได้บ่เห็นป้ายติ คงไม่มีใครเห็นมาสคาร่าของฉันแน่นอน ตัดแท่งโฟมฝึกว่ายน้ำออก แล้วคว้านรูตรงกลาง ใส่มาสคาร่าเข้าไปข้างใน แล้วครอบโฟมส่วนที่ตัดออกปิดมาสคาร่า นี่ค่ะตั๋วของเราค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้สนุกนะคะ ขณะที่ชารอนดำน้ำอยู่นั้น แท่งโฟมฝึกว่ายน้ำของเธอก็จะหายวับไป ไม่นะไม่ แล้วมันหายไปไหนกันแล้วเนี่ย เอามานี่ อันนี้มันไม่ใช่ของฉัน เอามา
Hmm.
นี่มันก็ไม่ใช่เหมือนกัน สวยแล้วไง <laughs> ฉันไม่มีมัสคาร่าแล้ว โอ้ มัสคาร่าสวยดีนี่ แต่ก็ขอบใจนะ นั่นมันของฉันนะคะ สวัสดี ฉันมีแค่นิตยสารน่ะ งั้นก็เชิญเข้ามาได้เลยค่ะ
Hmm.
นี่ค่ะตั๋วของฉันค่ะ เข้าไปได้เลยค่ะ หยุดก่อนค่ะ ห้ามเอาขนมเข้าไปนะคะ คุณเข้าไปไม่ได้เด็ดขาดค่ะ ฉันน่ะชอบช็อกโกแลตที่สุด แต่อันนี้ดูแปลกๆแฮะ
Hmm.
โอ้ นั่นมันอายแชโดว์นี่นา โอ้ย
Aha.
ช่างคิดจริงๆเนาะคนเนี่ย นี่เธอคิดว่าจะหลอกฉันได้อย่างนั้นเหรอฮะ ทาสีตลับอายแชโดว์ จากนั้นติดปกนิตยสาร และฉลากช็อกโกแลตลงไป เงาเงาไม่รอดอ่ะ <laughs> ฉันมีอายแชโดว์แต่ว่าฉันน่ะแต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว
Wow.
อายแชโดว์ของเธออยู่ที่ไหนอะเจ้าหน้าที่เอาไปแล้ว ขอยืมของเธอหน่อยได้ไหมอะ <laughs> ไม่มีทาง โอ้ยอย่าขี้งกนักเลยนะ ปล่อยนะปล่อย เอ๊พวกชอบแหกกฎอยู่ที่ไหนกันนะ อ๋อ ฉันจะเอานิตยสารนี้ไป อ้าว นี่มันคือเครื่องสำอางหรอกเหรอเนี่ยฮะ อุ้ยเพราะเธอแท้ๆเลย ว้าวว้าวว้าวนั่นใครกันอะชารอนก็ได้แต่งหน้าเหมือนราชินีที่สวนน้ำเป๊ะและสองสาวก็ยินดีที่จะเล่นละครด้วย คำนับองค์ราชินีสิ ยินดีต้อนรับเพคะ เป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เสด็จมาเพคะ สำเร็จ ทีนี้ฉันก็ใช้ลิปสติกได้แล้วแค่ติดลิปสติกบนที่คาดผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย มีหลากหลายสีสันให้เลือกตามใจชอบเลย ฉันต้องเติมเครื่องสำอางหน่อยแล้วล่ะลิปสติกของฉัน อายายโอ้ย เจ้าหน้าที่มาแล้วนั่นลิปสติกใช่ไหมอ๋อก็แค่ท่อหายใจเองค่ะรู้ไหมว่าเครื่องสำอางเป็นของต้องห้ามนะฉันจะจับตาดูเธอเอาไว้เจ้าหน้าที่ไม่ยอมปล่อยให้ชารอนอยู่ตามลำพังเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว โอ้ยฉันจะต้องแต่งหน้าใต้น้ำซะแล้วสิ ส่วนเจ้าหน้าที่ก็กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่สวัสดีค่ะนี่คือตั๋วของฉันค่ะเดี๋ยวก่อนค่ะขอตรวจดูกระเป๋าก่อนได้ไหมคะ ไม่มีเครื่องสำอาง งั้นก็เข้าไปได้เลยค่ะ นี่คือตั๋วของฉันค่ะในกระเป๋ามีอะไรเหรอฮะคุณก็เพิ่งจะตรวจไปเองนะคะจริงเหรองั้นก็เข้ามาเลยค่ะสงสัยว่าจะตากแดดมากเกินไปหน่อยแฮะเรา เฮ้นี่เป็นไงบ้างเหรอสำเร็จไหมอะผ่านฉลุยเลยล่ะ <laughs> ทีนี้เราก็มีเครื่องสำอางแต่งหน้ากันแล้วเอาไฮไฟ หยุดนะ ห้ามเอาไอศกรีมเข้าไปโถโถโถมันใช่ไอศกรีมที่ไหนกันล่ะคะเนี่ยมันคือลิปบาล์ม EOS ค่ะทำให้กระดาษโฟมเนื้อนุ่มร้อนแล้วนำไปดึงให้ตึงบนกระปุกลิปบาล์ม EOS จากนั้นทากาวให้ติดกับกระปุกทั้งสองด้าน ตัดส่วนเกินทิ้งไป แล้วนำไปวางไว้บนโคนวาฟเฟิล นี่เห็นไหมเห็นไหมอ๋อโอเคงั้นก็เข้าไปได้ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนะก็ห้ามเอาเครื่องสำอางเข้าไปด้วยนี่นะหยุดนะหยุด ชีวิตของฉันน่ะขาดรองพื้นไม่ได้เลยฉันก็จะทาบนฟองน้ำแต่งหน้านี่แหละที่นี่ก็เข้าไปได้แล้ว เอาลูกปัดสองแบบมาแล้วร้อยใส่สร้อยคอเส้นบางสลับลูกปัดเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่ติดฟองน้ำรูปเปลือกหอยแทนจี สวัสดีค่ะ ฉันก็ได้แต่หวังว่าฉันจะรอดตัวไปนะจ้าเชิญเข้ามาได้เลยค่ะนี่ค่ะตัวของฉันว้าวจี้สวยจังเลยค่ะยินดีต้อนรับนะคะคุณขาเย้เย้เย้ ได้เวลาเติมเครื่องสำอางแล้ว ทาดา พอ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 ทีนี้ก็ถึงตาฉันบ้างแล้ว ก็ดูเหมือนว่าทุกๆอย่างจะเรียบร้อยดีนะงั้นก็เงียบหน่อยดีกว่า ไอ้ยายนี่มันเกิดอะไรกันขึ้นแล้วฉันถูกมัดได้ยังไงไม่นะไม่ห้ามเอาเครื่องสำอางเข้าไปในสวนน้ำกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะอย่านะอย่าฉันไม่ยอมให้พวกเธอเข้าไปหรอก ปล่อยฉันปล่อย เฮ้ยฝันร้ายชะมัดเลยอะฝันบ้าฝันบออะไรก็ไม่รู้สวัสดีค่ะนี่คือตั๋วของเราค่ะฮะนี่ฉันตาลายเห็นภาพซ้อนเหรอ
Hmm. Hmm. Hmm.
เอ้ยฉันจะต้องเป็นลมแดดแน่ๆเลย คุณชอบวิดีโอของเราหรือเปล่าคอมเมนต์ที่ด้านล่างและบอกเราหน่อยนะว่าคุณชอบวิธีแอบเอาเครื่องสำอางเข้าไปในสวนน้ำวิธีไหนมากที่สุดกันเหรอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้กดติดตามช่องของเรากดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเด้อคุณจะได้ไม่พลาดวิดีโอสนุกสนานตอนใหม่ๆจากช่องทุงๆยังไงล่ะ